ก็สวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอ็น Channel นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวตัวแผ่นซีดีนะครับ ดาเอ็นโดรฟินนะครับ อัลบั้มภาพลวงตานะครับ นี่สภาพเป็นอย่างที่เห็นเลยครับ ด้านหลังด้านหน้า ก็มาในดูส่วนด้านของหน้าปกนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ หน้าปก นี่ด้านหน้านะครับ ภายด้านภายในก็มีเพลงรายชื่อเพลง แล้วก็รายชื่อศิลปิน แล้วก็มีเนื้อร้องอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ภาพปกเป็นลายขีดแดงดำขาวยาวเลยนะครับ นี่มาตัวสปกอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับผม ลายสวยใช่ไหม นี่นะครับ มีรูปศิลปิน ด้านหน้าด้วยนะครับ มีรายชื่อศิลปินนะครับ ราคาปกร้อยห้าสิบห้าบาทครับผม อยู่สังกัดกิมมี่นะครับแกมมี่ เอ็ม จี เอ นะครับ ต่อมาให้ดูส่วนด้านของแผ่นนะครับ แผ่นซีดี นี่ มีนี่นะครับ เอนโดฟิน นี่นะครับ ภาพลวงตา นี่ภาพลวงตา ต่อมาในส่วนของด้านหลังนะครับ หลังก็มีเพลงอะไรกันบ้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มีเพลงอะไรบ้าง สิ่งที่ฉันรู้ สิ่งที่ฉันเรียนรู้ ขออภัยครับ คืนข้ามปีนะครับ ภาพลวงตาวนรุ่งอรุณ สิ่งที่เห็นและเป็นอยู่ สีสันของความต่าง คำขอสุดท้าย แล้วเรา จะพบกันใหม่ รักษาสิทธิ์นะครับ นี่ ครับหกร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ วางจำหน่าย ยี่สิบหก มกราคม ห้าสิบ ครับผม นี่ ก็ มาตัวด้านของหน้าปกอีกรอบนะครับ ให้ดูแผ่นซีดีก่อนครับ นี่สภาพแผ่นซีดีเป็นอย่างนี้เลย แล้วหน้าสีดำ ต่อมาให้ดูหน้าปกอีกรอบนะครับ นี่ครับหน้าปก นี่ นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ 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 ก็ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวของผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ